สวัสดีครับวันนี้เออช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็กลับมาเล่น map Mad City แล้วนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าครับนะหลังจากที่ครั้งที่แล้วที่เราได้ไปปล้นร้าน Jewelry Store ครับนะและเราก็ได้เงินมาประมาณ เก้าพัน ดอลลาร์นะครับนะครั้งนี้เราจะไปปล้นพีระมิดกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ปิดอยู่เดี๋ยวเรามารอก่อนแต่ว่าก่อนจะไปปล้นพีระมิดผมขออัปเดตหน่อยนะตอนนี้ผมก็ได้ทำอีเวนต์เอ่อคริสต์มาสอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ reward อะไรทั้งหมดแล้วด้วยแล้วก็ได้รถคันใหม่มาด้วยเดี๋ยวให้ดูว่ารถคันใหม่เป็นยังไงอ่าอยู่ตรงนี้นี่เป็นรถคันใหญ่มากเลย พลังก็แปดร้อยความแข็งแรงแปดร้อยอ่าแล้วก็ได้รถคันอื่นมาได้ประมาณ สองสามคันมั้ง อืมนั่นแหละแล้วก็จากที่ทุกคนเห็นมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วผมได้หมวกอันใหม่มาด้วยเป็นหมวก Mad City แบบเอ่อ ยู จี ซี Exclusive นะได้เฉพาะช่วงคริสต์มาสเท่านั้นเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ แปดพัน อันนะครับนะจากที่มี หนึ่งหมื่น อันซึ่งทุกคนก็สามารถเอาได้ก็แค่ทำ quest คริสต์มาสอะไรนั้นให้หมดนะอ่าผมได้เป็นคนที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ของโลกนะครับนะอ่าก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตผมก็จะเลเวล สี่สิบหก แล้วนะ ก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาเรารอให้พีระมิดเปิดก่อนแล้วกันอ่ะตอนนี้พีระมิดก็ได้เปิดแล้วงั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่า มาโอเค มาถึงแล้วพีระมิดอยู่ตรงนี้อ่ะมีคนมาแล้วด้วย รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะโดนปล้นเร็วๆนี้ เพราะก็มีคนปล้นกัน มีคนมาปะรีบเปิดลงไปเลย อ่ะโอเคเป็น obby ไปรีบไปกันเลยชึบ ชึบโอเค ชึบ โอเคเราต้องระวัง ปุ๊บโอ้โหตายละ เอา โอเคชึบอันนี้ก็เป็นหนามเราต้องระวัง กลัวว่าจะมีฮีโร่อะไรพวกนี้มันมาฆ่า โอเคนี่แล้วก็ ก็ใช้ชึบอย่างนี้ โอ้โอ โอเคอันนี้แล้วก็ ระวังลูกบอลมันหล่นใส่เราแค่นั้น โอเคชึบ ชึบ ลงมา ชึบ ชึบ ก็มาเลี้ยวระวังซ้าย ระวังฝั่งขวา ชึบโอเค อันนี้ก็ระวังหน่อย เดี๋ยวตาย มาอันนี้ก็จะเป็นที่ที่ลูกบอลไฟมันตกมา ก็อ้อมมาฝั่งนี้และเราก็มาลูทของตรงนี้ ซึ่งเป็น มูลค่าเก่าแก่ ราคา หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน ดอลลาร์ อ่ะแล้วก็รีบเก็บไปเลยชึบ โอเค ชึบชึบโอเคใกล้ละใกล้ละ อ่ะตอนนี้ level up ละ โอ้แล้ว โอเค เออผิดผิดฝั่งต้องมาตรงนี้ โอ้โห lag มาก คอมผมชอบ lag จังผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ พยายามหาวิธีแก้ตั้งนานแล้วก็ยังไม่เจอ เอ่อ ถ้าใครมีวิธีแก้ก็ช่วยบอกหน่อยกันไปงั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่า อ่ะเราต้องเอ่อหารถผมก่อนรถผมโอเคเจอรถผมละไปนั่นแหละเป้าหมายลงไป ไปลงไปลงไปรีบลงไป ลงไปก่อนที่จะมีพวกฮีโร่มาฆ่าผม ซึ่งนั่นเป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดเลย โอ้โห สวยละ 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 แผ่นบล็อกอะไร เออ ไป ไปไปไป ไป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  มา เอ้ยเดี๋ยวนะ ถูกทางไหมนะ อ๋อ ต้องเลี้ยวขวา เออ หลงทางลืม สับสน โอเค มา ชึบ โอเค แล้วก็ โอ้โอ้โห ดิฟมาก โคตรดิฟเลย มาตรงนี้ ชึบ โอเค Heist complete เราได้เงินมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้ group bonus มาอีก หมื่นหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็กลายเป็นว่าได้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี อีกหกร้อยสามสิบ ตอนนี้ก็ เลเวล สี่สิบหก แล้ว ก็นั่นแหละ อืม เป็นพีระมิดเก่าแก่เนาะ ก็ได้เงินมาเยอะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย